ครับทีนี้ก็ รายได้ช่วงท้ายเนาะก็ ชม เกมที่หกนะครับทีนี้
มันที่เป่ง
ปุ๊บ เฮ้ยไม่โดน เอาหน่อยเออลงแล้ว
สี่สองแล้ว
อ่า เสียงหายเสียงหาย สายเสียงเสียงไม่มีแล้ว
ไม่ต้องดูอย่างเดียว โอ้ยไม่ทัน ไม่ลง
อ่า
โอ้โอ้
รอกันมาแล้วกันมาสวัสดีครับทักทายกันเข้ามาครับ เสียงหายเสียงหาย <laughs> อ่าคู่สุดท้ายแล้วนะคู่นี้เดี๋ยวจะไปกินตีน้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามานะครับ
ทำไมกันไม่ลง
กันยังไม่ลงกันเอาหน่อยเอา นำแล้วนำแล้ว
มาแล้วไม่ลงไม่ลงเร็วเร็วเข้าเลย
เออ
เร็ว สามแต้ม
เฮ้ย เฮ้ยนั่นละ เอาไปออกก่อน
อ๋อเนี่ยมือหอบ
โอ้ยบอกบอกบอก เสียงหายครับเสียงหาย เอฟ ซี เชียร์มาอันนี้เป็น คู่ที่เท่าไหร่แล้วคู่ห้าคู่หกแล้วนะ อ่านี่เพื่อนลูกนะครับเพื่อนลูกชายอ่าลูกชายตกรอบไปแล้วอ้าวได้อยู่ได้อยู่ได้สามแล้ว
โอ้โห
สามห้าครับอ่านำอยู่เอา มายางกันลงยางให้กันกันไม่ลง
ไม่ได้เหรอ ได้ได้
ได้ได้ด้วยแล้วก็ลูกโทษด้วยไง สามแล้ว
เพราะยังไม่ลงอยู่นั่นเอง
อืม เลขนี่มีวอนแล้วเนี่ย
ไอ้นี่เล่นมีอารมณ์เบอร์สิบเนี่ย
อ๋อสี่แล้ว สี่ห้า
เอาเลยตะโกนใส่กันกวนอารมณ์กวนอารมณ์
เออ อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ๋อ อ่าฟาว
กวนกันเขาใช้กวนอารมณ์ตะโกนใส่หู ตะโกนใส่หูด้วย
โดนต่อย
ดูเขากวน
เวลานอก
การร้องไห้แล้วการไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อ่ากลับมาแล้วครับ
เท่าไหร่แล้วน้ำอยู่อะ
แต้มหนึ่ง ห้าต่อสี่ครับตอนนี้ก็ เก่งเจอเก่งนะครับนี้นัดที่หกชนะมาห้านัดรวดเนาะ สีดำนะครับตอนนี้นำอยู่เนาะ
อ้าวกันลงยังอ้าวกันไม่ลงเลยลูก
การลงมายังลงมา ยังยังต่อครับนั่งต่อ เออ เอาลูกโทษครับ ต่อ
ยังไม่ลงเหมือนเดิม
ไม่ลงไม่ลง เออเอ๊บอ่า ต่อห้าต่อห้าต่อเอาใหม่เอาใหม่ เชียร์ไว้
อ๋อกันไม่ไม่ฟิตไงช่วงนี้
ฮึบฮึบ อะไรฟาวฟาว ฟาวครับตรงนี้ครับ
นำแล้วเหรอ แม่มันบังวะ
หกห้าหกห้า โอ้ อ้าวมาแล้ว แต้มเดียวแต้มเดียว
ตั้งสองนาที
สู้ได้ ทำอยู่แต้มเดียวครับแต้มเดียว นั่นแหละเออ เท่ากันเท่ากัน อ่า ต่อ ไปลง
เฮ้ยเบลเออ เอามั่งลูกเอามั่งสองแต้ม
เออ เออเอาปั๊บ เอาไว้เอาไว้
ให้คุณเพลิดเพลินกับ
เนี่ยมา
เพลงได้อย่างเต็ม
เออมา
ดื่มด่ำกับเสียงเพลงแบบไร้ขีด
มาขึ้นเฮ้ย
ไม่ต้องสะดุดกับโฆษณา สมัครตอนนี้รับสิทธิ์ใช้
มาเลยเนียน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 ปุ๊บ นิดเดียว
แบนเนอร์เพื่อดูรายละเอียดเลย
มัน shot clock ไงหมดเวลาก่อนไง
เอาเหรอ
มันต้องยี่สิบสี่วิต้องต้องชูดภายในยี่สิบสี่วิ
เอาเหรอจับแล้วอะนะ
ใช่
ถือไว้นานก็ไม่ได้
ใช่ มีเวลาเลี้ยงได้ยี่สิบสี่วิต้องชูดอ่ะไม่ชูดก็ต้องเปลี่ยน
แต้ม
แต้มยังเข้ากันอยู่
ไม่ทำไมสี่สิบห้าจุดหกหกเลย
เหลือแค่นั้นใช่ไหม เหลือเวลาแค่นี้ไง จะหมดเวลาแล้ว
วิเหรอวิเหรอ
เอานาฬิกามันเอา มันจะหมดอยู่แล้วไงบังไว้บังไว้บังไว้ โอ้ เอาเอาการไหม เร็ว อ่า เอาคืนเอาคืน ต่างคนเอาเว้ย อ่า เออเอาไว้ ช่วงต่อเวลานั่นนะ โทษ ลุ้นนะครับลูกนี้ถ้าลงก็มีโอกาสชนะเนาะ อ้าวไม่ลงครับ มีเวลาอยู่ครับมีเวลา เวลามาปึ๊บ เออลงด้วยโอ้ย อ้าวได้ชูทุกโทษ ทุกโทษได้ทุกโทษเอาเลย เอาปฐมมาปฐม เดี๋ยวมาปฐมกันสิรินทร <laughs> อ่าสวัสดีน้องแต้มน้องแต้มสวัสดีนี้มาดูแข่งบาส เอาเลย
รองเท้าคนละสีเห็นไหม
เบาเออ เอาเดียว ปุ๊บปุ๊บโอ้ยปุ๊บโอ้ยโอ้ย เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย ปุ๊บ โอ้ ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน หมดเวลาก่อนหมดเวลาก่อนนะครับ เป็นต่อเหมือนเพื่อนเมื่อกี้ไง sudden death นะครับตอนนี้เป็นการต่อเวลาพิเศษนะครับ
ดีนะเป่าแบบ โหรอดตัวไป แล้วต่อเวลา
พอแล้วเหรอ
ต่อไหมหรือแพ้ไปแล้ว
เข้าเหรอ เขาให้เหรอ อ๋อ
ให้อ่ะ
เขาให้เขาให้อ๋อโอเคอ่าก็
คือหลุดจากมือไปแล้ว
อ่าอ่า ก็ชนะไปนะครับหนึ่งแต้มเนาะ
หลุดเกินการหลุดจากมือไปแล้วไง
หก หก หกเกมชนะห้านะครับเกมชนะห้า
ผมมาแพ้นะสุดท้าย
แล้วก็ไป
ดีนะไม่ใช่ลูกเรา
โอเคครับ ไปครับโอเคครับสวัสดีครับ